ตอน การล่มสลายของ germa หกสิบหก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับทฤษฎีวันพีซกันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะเรามาอยู่ในหัวข้อของการล่มสลายของ germa หกสิบหก นะฮะ หรือว่าใครจะเรียกว่า germa หกสิบหก หรือว่า germa หกสิบหก อะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ขอเข้าใจว่ามันคืออันเดียวกันแล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษกันก่อนเลยนะที่หายกันไปนานก็ จริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนนะฮะ จริงๆแล้วแค่ป่วยฮะ แล้ว คือเสียงมันไม่มีไง มันทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เสียงก็กลับมาแล้วนะฮะ สามารถทำคลิปได้เหมือนเดิมแล้ว ไงก็ขอโทษกันด้วยละกันที่หายไปนานนะฮะ โอเค เรามาเข้าสู่ทฤษฎีกันเลยดีกว่า ที่ว่าทำไม อาณาจักร germa หกสิบหก นะฮะ ถึงจะต้องล่มสลาย เนื่องจากในมังงะนะฮะ ตอนที่ แปดร้อยสามสิบเก้า เป็นตอนที่พี่น้องทุกคนนะของซันจิได้มานั่งร่วม รับประทานอาหารกัน แต่ว่ารูปนั้นนะฮะ มีมีหนึ่งอย่างนะที่เด่นอยู่มากๆเลยนะ ก็คือสัญลักษณ์ของเจอร์มานะฮะ ที่เป็นเหมือนกับรูปนกอินทรีกลางปีกนะ แล้วก็มีตัวเลข หกสิบหก นะฮะ ที่ลำตัวอยู่ที่ด้านหลังของจัด โดยที่สัญลักษณ์นี้มีความหมายอะไรนะฮะ ถ้าหลายๆคนยังจำได้ ในหนังหลายๆเรื่องนะ หรือว่าในบทความหลายๆบทความ สัญลักษณ์นี้จะปรากฏขึ้นนะฮะ นั่นก็คือกองทัพนาซีนั่นเอง โดยในที่นี้คงจะไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งเป็นผู้นำของกองทัพนาซีนะ โดยกองทัพนาซีนะฮะ หรือนาซีเยอรมัน เป็นชื่อสามัญนะฮะ ของเยอรมันในระหว่างปี หนึ่งเก้าสามสาม นะฮะ ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งอยู่ในการควบคุมของ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ โดยการปกครองของฮิตเลอร์นะฮะ ทำให้ประเทศเยอรมันนะฮะกลายเป็นรัฐเผด็จการ ซึ่งควบคุมนะฮะแทบจะทุกแง่มุมของชีวิต และได้ล่มสลายนะฮะหลังจากกำลังสัมพันธมิตรนะฮะพิชิตเยอรมันในเดือนพฤษภาคมในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งเป็นการยุติสงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรป ซึ่งนี่จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะของนาซีเยอรมันนะฮะ และมันเกี่ยวข้องอะไรกับ germa หกสิบหก นะฮะ ถ้าสังเกตเห็นแบ่งคำว่าเจอร์มากับ หกสิบหก ออกเป็นสองส่วนนะฮะ เจอร์มานั้นจะคล้ายกับคำว่าเยอรมันนะฮะ และตาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปนกกางปีกนะยังมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากอีกด้วย จึงคิดว่าอาจารย์โอดานะอาจจะเอารูปแบบของ germa หกสิบหก นะฮะมาจากกองทัพนาซีก็เป็นได้ ซึ่งนาซีนี้นะฮะในการ์ตูนก็มีเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่เกริ่นมาในตอนแรกนะฮะกองทัพนาซีนี้อยู่ในหนังหลายเรื่องนะ ซึ่งในการ์ตูนของญี่ปุ่นเองก็มีเหมือนกัน ซึ่งหากย้อนไปยังการ์ตูนยุคแรกๆนะฮะ หากใครยังจำได้ นั่นแหละฮะการกำเนิดของมาสค์ไรเดอร์คนแรกนั่นเอง ซึ่งฝ่ายตัวโกงนะจะมีชื่อว่าองค์กรช็อกเกอร์ ไอ้พวกที่มีตัวกี้เป็นลูกสมุนนั่นแหละฮะ องค์กรช็อกเกอร์ ซึ่งเป็นชื่อกลุ่มขององค์กรชั่วร้ายนะที่ปรากฏอยู่ในเรื่องคาเมนไรเดอร์ตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม แต่บ้านเราไปเรียกไอ้มดแดงนะ ทั้งที่จริงมันเป็นตั๊กแตน โดยพวกเขามีจุดมุ่งหมายจะครองโลกนั่นเอง ตาสัญลักษณ์ขององค์กรช็อกเกอร์นะก็จะเป็นรูปนกกางปีกเหมือนกันนะฮะแต่จะเป็นนกที่กำลังเหยียบโลกอยู่นะฮะโดยความเป็นมาขององค์กรช็อกเกอร์นะฮะ มีจุดเริ่มต้นมาจาก จักรวรรดินาซีเหมือนกันนะซึ่งจะเห็นว่าสัญลักษณ์ขององค์กรนั้นเป็นรูปนกอินทรีเหยียบโลกนะฮะแสดงให้เห็นว่ามีความเกี่ยวพันกับนาซีเยอรมันและยังมีความเหมือนกับ germa หกสิบหก อีกอย่างหนึ่งนะก็คือนักวิทยาศาสตร์ของ องค์กรช็อกเกอร์นะส่วนใหญ่มีหน้าที่จับผู้คนมาทดลองโดยจะสร้างผู้คนเหล่านั้นให้เป็นมนุษย์ดัดแปลงนะมีพละกำลังให้มีความสามารถเหนือมนุษย์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการยึดโลกนะฮะ โดยจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของนักวิทยาศาสตร์ช็อกเกอร์นะฮะซึ่งปรากฏในคาเมนไรเดอร์ แทบไม่ต่างจากนักวิทยาศาสตร์ของนาซีนะฮะที่จับเหยื่อมาทดลอง เพราะในชีวิตจริงนะฮะกองทัพนาซีก็จับมนุษย์มาทดลองเหมือนกันโดยมนุษย์คนแรกนะที่ช็อกเกอร์จับตัวไปดัดแปลงเป็นมาสค์ไรเดอร์นะก็คือฮอนโงทาเคชินะฮะซึ่งเขาเป็นมาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนั่นเองแต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ก็จะมาเล่าไอ้เรื่องนาซีกับไอ้องค์กรช็อกเกอร์ทำไมก็นี่แหละฮะจะเป็นบทเกริ่นนำนะว่าทำไม germa หกสิบหก ถึงต้องล่มสลายนะฮะเพราะว่าถ้าอาจารย์โอดะเอาสองอย่างนี้มาเป็นต้นแบบจริงๆนะฮะดูอย่างนาซีเยอรมันนะฮะก็ล่มสลายด้วยกำลังของสัมพันธมิตรนะฮะส่วนองค์กรช็อกเกอร์นะก็แน่นอนนะเป็นตัวร้ายในเรื่องมาสค์ไรเดอร์นะก็ถูกมาสค์ไรเดอร์จัดการก็ล่มสลายไปเหมือนกันและถ้าผมจะพูดว่า germa หกสิบหก ก็ต้องล่มสลายไปเหมือนกันอย่างนี้มันก็ดูง่ายไปใช่ไหมฮะจะมาล่มสลายเพราะอะไรโดยจากเจอร์มานะก็มีขุมพลังที่เยอะพอสมควรนะฮะจากมนุษย์ดัดแปลงและแถมยังมีแบ็คเป็นรัฐบาลโลกอีกมันไม่น่าจะล่มสลายได้ง่ายๆใช่ไหมฮะจำในตอนแรกที่ผมเกริ่นได้ไหมฮะว่าให้แยกคำว่าเจอร์มากับหกสิบหกออกจากกัน เจอร์มานี่คือมาจากเยอรมันนะกองทัพนาซี ส่วนหกสิบหกที่แยกออกมานะฮะ มีความเป็นไปได้ที่จะมีต้นแบบมาจาก order หกสิบหก นะฮะหรือว่าคำสั่งที่หกสิบหกหลายคนก็อาจจะออกกันแล้วนะฮะหลายคนก็อาจจะคุ้นๆหรือว่าหลายคนก็อาจจะ มันคืออะไรคำสั่งที่หกสิบหกงั้นผมจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่อง Star Wars คงไม่มีใครไม่รู้จักกันใช่ไหมฮะถ้ารู้จัก Star Wars ก็ต้องรู้จักอัศวินเจได ถ้ารู้จักอัศวินเจไดนะฮะแน่นอนฮะต้องรู้จักตัวที่มันปรากฏในทุกภาคและในภาคล่าสุดนะมีบทเด่นด้วยนั่นก็คือ Stormtrooper นั่นเองนะฮะซึ่ง Stormtrooper นั้นในตอนแรกนะฮะถูกเรียกว่า Clone Trooper นะฮะโดยโครงการ Clone Trooper นะฮะถูกสร้างขึ้นมาอย่างลับๆจากอัศวินเจไดนามไซโฟดิแอดซึ่งไม่นานเขาก็ได้ตายลงนะและได้หายสาบสูญไปอย่างลึกลับเนื่องจากเขาเห็นว่าสาธารณรัฐกาแล็กติกหรือเรียกสั้นๆว่าสาธารณรัฐนั้นขาดกองกำลังทหารที่เข้มแข็งในขณะที่สงครามต่อสู้กับฝ่ายแบ่งแยกดินแดนเริ่มมีการขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆเขาจึงได้คิดโครงการสร้างกองทัพโคลนขึ้นมาซึ่งกองทัพโคลนพวกนี้นะก็มีความคล้ายคลึงกับทหารของ germa หกสิบหก นะฮะที่นำมาทดลองในขวดโหลเพื่อมาใช้เป็นทหารนะโดยมีคำสั่งให้จงรักภักดีกับเจ้านายก็เหมือนกับกองทัพโคลนนะฮะที่มีคำสั่งให้ช่วยอัศวินเจไดในการสู้รบนั่นเอง แต่ถ้าว่าดาร์คซีเดียนะฮะหรือซิดหลอดนะฮะได้ชักใยอยู่เบื้องหลังนะโดยได้ป้อนโปรแกรมคำสั่งนะไว้ใน clone trooper ทุกคนนะซึ่งเรียกว่า order หกสิบหกนะฮะเป็นคำสั่งให้กองทัพโคลนทุกหน่วยฆ่าเจไดทุกคนนะให้สิ้นซากโดยไม่ให้ทันรู้ตัวโดยที่เมื่อ clone trooper นะได้รับคำสั่ง order หกสิบหก ก็ได้ทำการหันปืนใส่เหล่าเจไดโดยไม่สนใจคำสั่งอื่นนะเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่อยู่ในสมองของพวกเขาแล้วเราลองมาคิดกันดูเล่นๆว่าถ้าเกิดทหารของพวก Germa หกสิบหกนะฮะหรือ Germa หกสิบหกเนี่ยมันมีคำสั่งประเภทนี้อยู่ในหัวแล้วฮะที่เมื่อถึงเวลาหรือว่าสัญญาณใดๆออกมานะฮะจะทำให้คำสั่งนี้ตื่นขึ้นและจัดการพวกเจอมาในทันทีโดยที่ถ้าตัวเลขหกสิบหกนี้นะฮะเป็นตัวเดียวกับ order หกสิบหกใน Star Wars นะฮะมันก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะที่ การล่มสลายของ Germa หกสิบหกนะฮะจะเป็นไปได้มากขึ้นเมื่อรวมกับทฤษฎีนาซีตอนแรกที่ผ่านมานะฮะ และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะใครล่ะที่จะเป็นคนป้อนโปรแกรมคำสั่งเหล่านั้นให้กับพวกทหารของเจอมานะฮะ ในตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ไอ้ผู้ช่วยนะฮะของจัดนะฮะที่คอยจด บันทึกในตอนย้อนอดีตนะของพวกซันจินะฮะว่าซันจิเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาซันจิมันไม่มีความพัฒนานะในมังงะตอนที่แปดร้อยสี่สิบนะฮะ ที่มันใส่แว่นหน้าตาเหมือนตัวประกอบหน่อยฮะแต่เจ้านี่มันก็ดูเป็นคนทำตามคำสั่งดีนะไม่น่าจะคิดทรยศหรือว่า อยากจะยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะฮะจึงคิดว่าน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังและใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังในตอนนี้ที่ผมคิดได้นะก็น่าจะเป็นหนึ่งในสี่พี่น้องนะของซันจินี่แหละแต่คนแรกที่ตัดไปเลยนะก็คือเลจูเพราะว่าตอนนี้ได้เฉลยมาแล้วนะว่าเขาเป็นพี่สาวใจดีนะฮะ และยังเป็นคนช่วยซันจิออกมาในตอนเด็กอีกด้วยแถมยังคอยรักษาแผลให้อีกต่อมาที่ผมจะตัดทิ้งนะฮะก็คือยงจิ ถึงเขาจะดูร้ายๆไปหน่อยนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดู เลวร้ายอะไรขนาดนั้นดูเหมือนว่าจะเป็น พวกที่ร้ายแบบร้ายตามพี่นะร้ายตามพวกอิจิกับนิจิฮะที่เป็นตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะตัวนี้ผมเลยขอตัดไปแล้วกันส่วนคนที่ ผมสงสัยว่าเป็นคนที่ทำเรื่องนี้นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นอิจิกับนิจิแหละซึ่งทุกคนจำกันได้ไหมในตอนย้อนอดีตของซันจินะเขาได้บอกมาแล้วว่าพวกพี่ๆของซันจินะเป็นการทดลองที่สำเร็จนะฮะโดยที่เขาจะไม่มีพวกอารมณ์ความรู้สึกใดๆโดยที่ผมจะเห็นตอนที่อิจิกับนิจินะฮะหัวเราะก็แค่ตอนที่ตอนแกล้งซันจิเท่านั้นส่วนตอนอื่นใบหน้าของพวกเขาจะนิ่งๆนะแม้แต่ตอนกอดพ่อของเขาเองหรือจัดนะฮะอาจารย์โอดาก็ได้วาดรูปให้ พวกเขาสองคนนะหันหน้าเข้าหาจัด โดยที่ไม่เห็นรอยยิ้มของเขาสองคนนะ แต่เลจูกับยงจินะฮะยังเห็นรอยยิ้มอยู่ว่ายังมีความเป็นมนุษย์นะฮะเวลาพ่อกอดก็ดีใจแต่ทำไมถึงต้องเป็นอิจิกับยงจินะฮะทำไมต้องเป็นสองคนนี้จำได้ไหมฮะเรื่องของนาซีที่เป็นต้นแบบของตัวร้ายในเรื่องมาสค์ไรเดอร์นะฮะ นั่นก็คือองค์กรช็อกเกอร์นั่นเอง เขาได้สร้างมาสค์ไรเดอร์ขึ้นมาจำได้ใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกับตอนที่จัดนะได้สร้างพวกลูกๆของเขานะให้มีพลังเหนือมนุษย์แต่รู้ใช่ไหมฮะว่าองค์กรช็อกเกอร์นั้นถูกทำลายลงเพราะอะไร พอไรเดอร์หมายเลขหนึ่งฮะฮอนโงทาเคชินะฮะ และไรเดอร์หมายเลขสองอิจิมอนจิฮายาโตะสองคนนี้เป็นมาไรเดอร์นะฮะที่เป็นคนทำลายองค์กรช็อกเกอร์นั่นเองและอิจิกับนิจินะฮะก็มีหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองอยู่ที่ตัวเหมือนกันส่วนเรื่องของหมายเลขของพี่น้องซันจิจะเป็นเรื่องที่เอามาจากพวกเซนไตต่างๆนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะเอามาจากเรื่องนี้แทน โดยอาจจะเอามาให้เราเขวนะอาจจะเป็นขบวนการห้าสีอะไรอย่างนี้แล้วทำไมอิจิกับนิจินะฮะต้องทรยศด้วยล่ะเพราะว่าเขาไม่มีความรู้สึกแล้วนะฮะในความเป็นมนุษย์และความรักที่มีต่อพ่อก็น่าจะไม่มีเหมือนกันนะฮะน่าจะเห็นแค่ว่าเป็นคนให้กำเนิดมาเฉยๆเป็นผู้สร้างเฉยๆนะฮะและเหตุผลที่ต้องทรยศก็คงจะขัดอะไรต่อความคิดของจัด สักอย่างหนึ่งอะไรฮะ อาจจะเห็นว่าจัดไม่เด็ดเดี่ยวพอหรือว่าไม่แข็งแกร่งพออะไรประมาณนี้เพราะตอนนี้ผมยังคิดว่าจัดนะฮะน่าจะเป็นคนดีอยู่ถึงแม้เขาจะยอมให้ซันจิหนีออกไปนะในตอนยังเด็กแต่ผมก็ยังเชื่อนะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่น่าจะพลิกบทกลับมาเป็นคนดีในตอนหลังนะเพราะซันจิน่าจะมีเรื่องดราม่ามากกว่านี้ ไหนๆก็ดราม่ามาขนาดนี้นะ พ่อน่าจะเป็นคนดี ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะแสดงออกมาไม่เก่งอะไรประมาณนี้แล้วขอสรุปทฤษฎีนี้กันเลยนะฮะว่า Germa หกสิบหกนะฮะจะต้องล่มสลาย เหมือนกับนาซีเยอรมันนะฮะหรือว่าองค์กรช็อกเกอร์ด้วยฝีมือของอิจิและนิจิโดยการใส่คำสั่งในพวกทหารโคลนนะฮะเหมือนกับ Stormtrooper ให้ทำตามคำสั่งของตัวเองเพื่อแย่งชิงบัลลังก์มาจากจัดนั่นเองโดยการล่มสลายนี้จะไม่ใช่การล่มสลายแบบถูกทำลายนะจะเป็นการล่มสลายจากภายในนั่นก็คือการกบฏนั่นเองและทหารก็อาจจะถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายนะเพราะว่าคำสั่งเหมือนกับ Stormtrooper นี่อาจจะถูกใส่แค่เฉพาะกับทหารรุ่นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาและในตอนนั้นซันจิอาจจะมีบทเด่นขึ้นมาในการช่วยกอบกู้อาณาจักรเจอมานะฮะ และอาจจะมีบทได้เตะสั่งสอนพี่ชายสักหน่อยในตอนท้ายก็เป็นได้ เพราะว่าอาจารย์โอดาบอกว่าปีนี้เป็นปีของซันจินะครับผมก็ยังไม่เห็นว่าปีนี้เป็นปีของซันจิยังไง เพราะว่านี่มันก็ปลายปีแล้วนะฮะ ยังไม่มีอะไรที่เป็นความหวังว่าจะเป็นปีของซันจิเลยนะมีแต่เรื่องดราม่าทั้งนั้นแล้วก็ขอจบทฤษฎีของการล่มสลายของ Germa หกสิบหกนะฮะไว้เพียงเท่านี้ก็ต้องขอบอกนะฮะว่าอันนี้มโนหนักอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าถ้าหากอาจารย์โอดาไม่ได้เอาเรื่องราวมาจากช็อกเกอร์กับ Star Wars จริงเรื่องราวนี้ก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นน้อยมากเลยนะฮะแต่ถ้าหากเอามาจริงเรื่องนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นเยอะอยู่พอสมควร ก็เลยหยิบยกออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะใครที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำติชมอะไรนะก็อย่าลืมโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะรับรองว่าผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เอาละฮะกลับมาพบกับช่วงตอบคอมเมนต์กันอีกแล้วนะฮะ โดยที่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะจะเอามาจากในคลิปของทฤษฎีวันพีชนะผู้ใช้ดาบอาถรรพ์ชิริวสายฝนนั่นเองเอาละฮะเรามาตอบคอมเมนต์กันเลยดีกว่า ดาบนี้สามารถดูดพิษได้ตอนที่ช่วยหนวดดำไง เอาละฮะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปชิริวสายฝนนะก็สามารถกลับไปดูได้ก่อนนะจะได้ไม่งงกับคำถามที่เพื่อนๆถามขึ้นมานะฮะ ส่วนคำถามนี้นะฮะคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะคิดว่าชิริวน่าจะ มียาถอนพิษนะหรือว่ารู้วิธีรับมือกับผลปีศาจของมาเจลแลนมากกว่า เพราะว่าเขาเคยพูดเอาไว้ว่าเขารู้จุดอ่อนของมาเจลแลนนะฮะไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ แอดผมอยากรู้พลังของชิกิกับฟูจิโทระต่างกันยังไง พลังของชิกินะจะเป็นพลังที่ทำให้สิ่งของลอยได้นะฮะ อย่างในตอนภาค The Movie นะฮะก็ทำให้พื้นดินลอยได้กลายเป็นคล้ายๆเกาะท้องฟ้านะฮะส่วนพลังของฟูจิโทระนะฮะถึงจะยังไม่เปิดเผยออกมาแต่ก็คงคาดเดากันได้แล้วนะว่าเป็นพลังแรงดึงดูดนะที่จะควบคุมแรงดึงดูดนะให้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างตอนที่เขาสามารถลอยได้นะก็คงจะเป็นการ ทำให้แรงดึงดูดของสิ่งของชิ้นนั้นๆน้อยลงนะฮะนี่ก็จะเป็นความต่างของพลังของชิกิและฟูจิโทระนั่นเอง โอเคฮะไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เอิมผมว่าดาบสายน้ำน่าจะเป็นไปได้แต่ดาบเลือดไหลไม่หยุดคงไม่ใช่ผมว่าน้ำน่าจะช่วยลวงตามากกว่าส่วนที่มาน่าจะมาจากการที่ฆ่าคนไม่เลือกหรือถ้าชักดาบต้องมีการนอนเลือดกระมังผมว่าถ้าน้ำเป็น พวกสายลวงตานะผมว่ามัน อาจจะไม่ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ในเรื่องวันพีซเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีพวกของลวงตานะที่เคยเห็นลวงตาก็มีของนามิฮะแต่ของนามิจะเป็นการหักเหแสงใช่ไหมฮะแต่นี้ผมว่าถ้าน้ำอย่างเดียวไม่น่าช่วยลวงตาได้นะแต่ที่ว่าฆ่าคนไม่เลือกถ้าชักดาบนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะฮะถึงได้ถูกจับขังคุกเอาไว้โอเคฮะไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยฮะ ชิริวแห่งกองทิพย์มุกไฟไฟเอ้า เล่นเองตบเองด้วยนะฮะโอเคไปคอมเมนต์ต่อไปฮะ มูลาให้ไนท์สายขี้ถือโหดมากฮ่าฮ่าฮ่าโอเคอันนี้มาแลกนาล็อกเลยนะฮะใช่ไหม ชิริวแห่งสายฝนคือฉายาที่มาจากบุหรี่ที่เขาสูบไม่ดราม่านะ แหมรู้สึกมุกแนวนี้จะมาเยอะนะฮะชิริวแห่งสายฝนชิริวแห่งกองทิพย์อะไรเงี้ย อีกชื่อหนึ่งของดาบมุรามาสะมีชื่อว่าดาบดูดวิญญาณ โอเคฮะนี่ก็เป็น คอมเมนต์เชิงอธิบายนะขอบคุณมากครับ ผมว่าไม่ใช่นะเพราะน่าจะเป็นของโซโลที่ได้ไปตอนเลือกดาบในโลกทาวเป็นดาบอาถรรพ์เหมือนกันอย่าด่านะครับความเห็นส่วนตัวอี หมายถึงว่า ไอ้ดาบมุรามาสะนี่ไม่ใช่ของชิริวแต่แน่เป็นของโซโลใช่ไหมฮะ หรือหมายถึงไงฮะ เพราะว่าถ้าหมายถึงดาบเล่มนั้นเป็นดาบมุรามาสะผมคิดว่าไม่น่าใช่นะฮะ โอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ พี่ครับ แผลใต้ตาของลูฟี่โดนอะไรมาครับคลิปสนุกดีทำต่อเรื่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับแผลใต้ตาของลูฟี่เกิดจากฝีมือของลูฟี่เองฮะที่เอามีดแทงตาตัวเองนะตอนเด็กๆโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ แพ้โซโลอยู่ดี เออ <laughs> อันนี้ก็อาจจะจริงนะฮะ ถ้าเขาได้สู้กันก็คงแพ้อยู่ดีนะเพราะเป็นพวก skill ฝ่ายพระเอกฮะต้องชนะแน่นอนอยู่แล้วโอเคฮะไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ มุรามาสะเป็นดาบฟันวิญญาณในบีทนี่ผมว่าถูกนิดหนึ่งนะฉายาชิริวน่าจะมาจากการฟาดฟันจนเมื่อไรได้ฟันรอบๆนั้นอาจจะเต็มไปด้วยเลือดเลยได้ฉายานี้มาและดาบนี่เป็นเหมือนกับดาบอาถรรพ์จริงๆที่เมื่อผู้จับดาบจะทำให้มีความรู้สึกอยากฟาดฟันโอเคฮะมุรามาสะในบีทนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น ในตอนที่ดาบฟันวิญญาณนะมีตัวตนขึ้นมาจริงๆนะแล้วก็มาจัดการกับพวกเจ้าของดาบนั่นเองส่วนอันนี้ก็เป็นเชิงอธิบายนะก็ขอขอบคุณมากครับ โอเคคอมเมนต์ต่อไปครับ ดาบมุรามาสะนี่อยู่ในชาแมนคิงใช่ป่ะครับฮ่าฮ่า ดาบมุรามาสะและดาบมาซามุเนะนะจะอยู่ในการ์ตูนหลายๆเรื่องมากเลยเยอะมากๆซึ่งมีกี่เรื่องผมก็ไม่สามารถบอกได้นะเพราะมันเยอะจริงๆโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ชิริวแห่งมาโบโลอ้าวมายี่ห้อหนึ่งแล้วฮะ ชิริวแห่งสายฝนฉายาชิริวแห่งสายฝนถ้าชิริวมันกินผลอุนจิอุนจิเข้าไป จะเปลี่ยนฉายาเป็นชิริวแห่งสายเหลืองแน่นอนครับหลบตีนแป๊บ แหมคิดได้นะฮะโอเคไปคอมเมนต์ต่อไปครับผมคิดว่าชิริวมีพลังเลือด อืม แบบไหนฮะแบบควบคุมเลือดใช่ไหมฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะเป็นแนวพลังจากผลปีศาจนะโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ พี่ครับถ้าชิริวได้ฉายาชิริวแห่งสายฝนแล้วชิริวฟันดาบ แล้วน้ำทะเลออกมาแล้วครับผมว่าคนที่กินผลปีศาจนี่อ่อนพลังแน่ๆ อืมถ้าเป็นพลังนี้จริงๆนะผมว่าจะเป็นพลังที่โคตรโกงนะฮะแต่ว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าฝนที่ตกลงมาจะเป็นน้ำจืดนะฮะ คงไม่ใช่น้ำทะเลอย่างแน่นอนโอเคฮะไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ คุกชั้นอื่นมันเต็มหรือเปล่าพี่อาจารย์ไม่ได้บอกนี่ว่าชั้นที่หกต้องเก่งทุกคนลูกน้องบากี้ยังโง่ขนาดนั้นเลยฮ่าฮ่า ลูกน้องบากี้เก่งนะฮะ ถึงจะโง่ก็จริง และอีกอย่างนะฮะหนวดดำที่ไปชั้นที่หกก็เพื่อไปหาลูกน้องแสดงว่าชั้นนั้นนะฮะจะต้องมีคนที่มีฝีมืออยู่จริงๆ โอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับอ้าวเฮ้ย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  <laughs> ช่วงพันคอมเมนต์ที่รอหายไปไหน รอดู แต่คุณน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นก็ไม่อาบนะฮะโอเคนี่กลับมาแล้วฮะต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคลิปที่แล้วที่หายไปนะฮะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เค เค Work Work สู้ๆให้กำลังใจดื่มเครื่องดื่มวิตามิน บี สิบสอง เยอะๆนะ โอเคขอบคุณมากครับ ดาบมาซามุเนะตอนประลองกันใบไม้ทุกใบล้อมที่ตัวดาบตลอดเวลาเปรียบเสมือนทุกสรรพสิ่งตกอยู่ภายในปกครองและอำนาจมีอีกหนึ่งว่าดาบจักรพรรดิผู้ใดครอบครองส่วนใหญ่โชกุนหรือเจ้าเมืองดาบเล่มนี้ผู้ครอบครองคนสุดท้ายลูกหลานของตระกูลอิเอยาสึครับจำชื่อไม่ได้ครับตอนนี้ได้หายสาบสูญไปครับเป็นไปโชโรจะได้ครอบครองเหมาะสมกับนักดาบอันดับหนึ่งในอนาคตครับ เรื่องพลังทำลายไม่ด้อยกว่ามาซามุเนะแน่ๆสามารถฟันชุดเกราะของทหารมองโกขาดเป็นท่อนภายในดาบเดียวเลยนะครับ เคนี้ก็เป็นคอมเมนต์เชิงอธิบายนะฮะ แล้วก็ในคลิปผมได้พูดไว้ว่าดาบมาซามุเนะนะฮะน่าจะเป็นของโซโล แต่ก็ไม่แน่ฮะอาจจะ มือซ้ายมาซามุเนะมือขวามุรามาสะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ มีความเป็นไปได้มากเลยครับคลิปนี้ดีจริงๆครับขอบคุณมากครับ การฟันดาบเลือดไหลไม่หยุด ความสามารถไม่น่าจะเจาะลึกขนาดนี้นะครับแถมชิริวก็ฟันหนวดขาวด้วยเลือดยังปกติส่วนดาบกินเลือดหรือผู้ถือจะเป็นคนและคนผมว่าไม่ใช่หรอกครับเพราะทหารอื่นก็ถือมาให้ชิริวไม่เห็นข้างฟันคนเลยที่มันฟันก็แค่เอาสะใจเล่นหรือเปล่าอีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้ขอขอบคุณความคิดเห็นนี้มากเลยนะฮะแต่ตอนที่พวกทหารถือมาให้นะเขาไม่ได้ชักดาบออกมานะฮะอาจจะต้องชักดาบมาก่อนหรือเปล่าถึงจะคลั่งก็มีความเป็นไปได้อยู่นะฮะโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ชี้ริวแห่งกองทิพย์ได้ปะได้ฮะเพราะว่าสายฝนมาบุโรอะไรก็มาหมดแล้วฮะกองทิพย์จะเป็นอะไรไป คือเสียงพื้นหลังกลบเสียงพากย์หมดเลยทำให้ฟังไม่รู้เรื่องครับโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายามลดเสียงพื้นหลังหน่อยละกัน อยากให้ชิริวปลดดาบทำให้ตัวตนดาบของโซโลออกมาได้แล้วควบคุมโซโลอ้าวผิดเรื่องนี่ฮ่าฮ่าฮ่าเอออันนี้หมายถึงมุรามาสะในบีดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกตรงๆนะครับคลิปนี้ดีกว่าทุกคลิปที่ทำมาส่วนมากจะเห็นทฤษฎีวันพีซคนอื่นทำกันอยู่แล้วหลายช่องแล้วเอามารวบรวมบอกว่าความคิดของตัวเองเข้าไป ผมดูผมก็ว่าซ้ำนะแต่ไม่ได้ว่าอะไรแต่คลิปนี้ดีเป็นพิเศษต่อไปขอให้อ้างอิงประวัติความเป็นมาแบบนี้ต่อไปนะครับจะช่วยให้ใกล้เคียงคำว่าทฤษฎีมากขึ้น โอเคฮะขอบคุณความคิดเห็นนี้มากเลยนะฮะแล้วจะพยายามพัฒนาคลิปต่อไปนะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆขอบคุณมากครับตอนนี้กลุ่มหนวดดำกำลังตามล่าผลปีศาจที่แข็งแกร่งมากินชิริวก็น่าจะได้ผลปีศาจภายหลังอย่างแน่นอน ก็มีความเป็นไปได้นะ แต่ว่าได้กินผลปีศาจหมดทั้งกลุ่มนะเวลาตกน้ำใครจะลงไปช่วยใช่ไหมฮะอาจจะมีแบบเหลือไว้บ้างใครที่ไม่กินนะแต่ก็มีความเป็นไปได้นะที่ชิริวจะได้กินผลไม้ปีศาจในภายหลัง คอมเมนต์ต่อไปครับ ทฤษฎีนี้จริงเกม โอ พี ที ซี เจ พี ออกมาแล้วฟันแล้วมีเลือดออกมาครับเป็นดาบเลือดโอเครู้สึกไอเกมนี้ผมจะยังไม่ได้เล่นนะฮะก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นี้มากนะที่เอาข่าวมาบอก นะฮะไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยฮะคนแรกพ่อแม่ผมทำได้อืมนี่เล่นเมนต์แรกกันใช่ไหมฮะโอเคก็โอเคฮะก็ขอจบการตอบคอมเมนต์ด้วยเมนต์นี้ก็แล้วกันนะใครที่อยากร่วมสนุกนะในช่วงตอบคอมเมนต์นี้ก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะถ้าโชคดีนะเราก็อาจจะได้มาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปของผมนะฮะโอเคส่วนตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ